มาแล้วนะฮะ Good Happening Sing a Song นะครับผม
มีความสุขจังเลยวันศุกร์แล้ว
เนาะวันทำงานวันสุดท้ายนะครับ เติมพลังกันด้วยเพลงน่ารักน่ารักกันหน่อยดีกว่านะครับ เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมาย พิสูจน์ดมเข้าไป ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตราย เพราะพวกเธอหลายใจ หัวใจพี่เองก็แพ้
เช้าๆแบบนี้นะคะ อยู่กับพวกเราเป็นประจำที่นี่ 88.5 E-D-S ในช่วงเวลาของ E-D-S Good Happening Sing a Song มีเพลงในแต่ละวันเนี่ยมาร้องให้คุณผู้ฟังได้ฟังสดๆนะคะ
Yeah.
ผ่านทางหน้าปัดวิทยุเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบโดยเฉพาะเพลงที่ดูผ่าน YouTube นะคะ เกิน100 ล้านวิววันนี้เราจัดให้
ครับผม วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เป็นธีมนี้นะฮะ วันนี้เราก็เลือกเพลงนี้มานะครับ
ใช่ค่ะ
จากพี่ป้างนะฮะ featuring กับตั๊กแตนชลดา
ชื่อเพลงว่าภูมิแพ้กรุงเทพนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณผู้ฟังจะมีภูมิแพ้รถติดหรือว่าภูมิแพ้อะไรอยู่ฟังเพลงเพราะๆสบายๆกับพวกเราที่นี่ค่ะ
Yeah. โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้ออกจากกรุงเทพไป พี่เลือกมาจังหวัดนี้ เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันพี่
หรอก
หรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
Yeah. เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไป ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตราย เพราะพวกเธอหลายใจ หัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นช่างสุขใจเหลือเกิน ขอร้องให้เธออย่าเมิน ช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาลอง
น้องก็เต็มใจจะรักกัน
ใจ จะรักกัน
No no พี่ไม่ได้มาหลอก รักของเราจะคงอยู่แสนนาน
มาร้องในเวอร์ชั่นนะคะของจากพี่ป้างกับพี่ตั๊กแตนใช่ไหมคะ
ครับผมเป็นพี่อะไรดีฮะ
เป็นพี่เปรี้ยงนะคะ กับน้องแมลงสาบแล้วกันคิดไม่ทันนะคะ
โอ้โห อ่ะ สุดท้ายแล้วนะฮะ ร้องได้ช่วยกันนะครับ เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมาย พิสูจน์ดมเข้าไป ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ และผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตราย เพราะพวกเธอหลายใจ หัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นช่างสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้
ถ้าไม่ได้มาหลอกเราก็เต็มใจจะรักกัน No พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน Yeah yeah รักของเราจะคงอยู่แสนนาน
88.5 E-D-S Everyday Station.